สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทุกท่าน และทางช่อง YouTube แม่พลอย แฟมิลี่ ครับเมื่อนี้มีโอกาสผ่านมาทางกุดเรือคำมาเบิ่งแม่เพิ่นยกสะดุ้งครับ แดดกำลังเที่ยงกำลังฮ้อน <laughs> อ่ะไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้องครับ
หันเห็นอยู่เพิ่นมากวนน้ำมัน
อ่ะ สวัสดีครับ พี่น้องป้องไป มาลุ้นยกสะดุ้ง ฮอกกะมาว่าซั่นแม่เพิ่นว่า เพิ่นครับนักสะดำกำลังแบกสะดุ้งมาอีกผู้หนึ่งอยู่ทางป่าพู้น
อีกก็เดือนข่อยสิออกอยู่บ่ได้ล่ะ โอ้
ครับชีวิตวิธีการหาอยู่หากินพี่น้อง อายก
เพิ่นสิมากินข้าวเที่ยงนำบ่นี่
จ้ะ
เพิ่นบอกกับข่อยไว้แล้วเด้อ
บ่ได้ครับ
ป่ามันหมดแล้วว่าหันถือกอยู่
อืม อ๋อมาแล้วครับ สองสามตัว
โอ้ มันหันถือกอยู่บักตุยมากวนน้ำ อิหยังคือเขาคือออก
นี่ครับลักษณะไม้ ปากท่อครับพอดีครับปากท่อพอดี นี่เพิ่นก็ยกอยู่ใกล้ๆท่อ ของร่วมป่า บ่เข้าซ้ำครับปันมาถ่ายก็ได้ <laughs> ปลางดแล้วว่าซั่น <laughs> ใกล้สิเที่ยงครับ
คือสิบ่เอง วางหันเห็นอยู่บัดนี้เพิ่นลงน้ำไอ้ตุยกวนน้ำแล้วเงียบ เห็นผู้บาทอยู่วางหัน
นี่บาทนี่จังบักสัง <laughs> โอ้ นี่มันต้องแบบนี้แหม พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับบาทนี้ ต้นต้นครับ นี่ ตักเดียวไปเลย
ฟังมันก็กวนน้ำ
มันต้องน้ำนิ่งๆ บ่มีคนกวนจั่งซี้แหมเนาะ นะครับ โอ้ คักขนาดบาดนี้ ยก มาบ่มา อ่ะ ลุ้นต่อครับ ยังบ่มา ครับเลย นี่พี่น้อง ตัวใหญ่มากบาดนี้ สุดยอดแถวบานนี่
บูด
ปลากระสูบ ปลาสูดครับ นี่ ตักเลย
มันสิเป็นส่วนมากปลาสูดปลาตะเพียนไปปนกันมา
อืม มันแบ่งกัน แบ่งเวลากันมา <laughs> คันปลาซิวแล้วนะปลาสูดอยากมาแล้วเด้
อืม แม่นมันมาสวบกินปลาซิว
นะครับ อีกจักบาทหนึ่งกันนะ
อืม
ติงบ่ครับ ติงบ่ อ่า มีตัวครับ อาจสิไกลนะจักหน่อยครับพี่น้อง อ้าว มีติงบ่ติง ฮันดี สองตัว
เดี๋ยวงดเดี๋ยวถือเดี๋ยวงด
นี่ครับ เอาเลย มาแล้วครับ ปลานี้เริ่มมาแล้วปลา เทโจก มาแล้ว มาแล้ว สองตัว
ปลาตะเพียน
โอ้ ปลาตะเพียนครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้องก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนคลิปนี้ เบิ่งปลานำเพิ่นพี่น้องพุ่นนะ โดดอยู่ดงดงอยู่ แต่ไม่ยกมันกันนะ คักแท้
ดงดงตึกปลาประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงว่าสั่นพี่น้อง มันจะปลาคักๆนะ อุ้ย เอาครับผม เอาลงไว้เลย เอามันละตาย เดี๋ยววันที่เช้าโดดเท่าละ โดดดงดงเอื้อนหมู่มาเด้อบาดนี้ อ่ะบาทสุดท้าย กับบ่มีคือเก่า ครับพี่น้องกสิลาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อสำหรับเพจใหม่ก็ได้ นี่ ลากลับบ้านแล้วไม่อินกลับบ้านนะครับ
จ้า
ไปพอกันใหม่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง